ทุกคนมาทายกันค่ะว่าเคสนี้เป็นไฝหรือว่ากระเนื้อ รักษาด้วยการทำเลเซอร์ค่ะ ก่อนทำฉีดยาชาค่อยๆเลเซอร์ออก เวลาเลเซอร์เราต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดแผลเป็นหรือว่าหลุมค่ะ หมอจะค่อยๆเลเซอร์ดูตามระดับความลึกค่ะ ลักษณะนะคะจะเป็นติ่งๆสีดำค่ะ อยู่บนผิว สังเกตว่าเม็ดสีจะอยู่เฉพาะด้านบนเท่านั้นค่ะ เลเซอร์ร่วมกับตกแต่งผิวรอบๆค่ะ เพื่อให้ผิวเรียบเนียน มาดูหลังทำกันค่ะ เคสนี้เป็นกระเนื้อค่ะ ส่วนเคสนี้นะคะ คนไข้เป็นไฝค่ะ เป็นมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆ การรักษาหมอใช้เป็นการฉีดยาชาค่อยๆเลเซอร์ สังเกตว่าผิวจะเรียบเนียนค่ะ ส่วนเคสนี้เป็นจุดนูนกลมๆนะคะ ค่อยๆเลเซอร์เช่นกันค่ะ การเลเซอร์จะไม่เหมือนกับการใช้เครื่องจี้หรือว่ายาแต้ม เนื่องจากมีโอกาสทำให้เกิดคีลอยด์ได้ค่ะ เลเซอร์ต้องกำจัดเม็ดสีให้ออกหมดจด รวมถึงป้องกันไม่ให้เกิดแผลหลุมหรือว่าแผลนูนที่จะตามมาในอนาคตค่ะ หลังทำจะมียาฆ่าเชื้อให้ทาต่อเนื่องนะคะ ค่อยเลเซอร์นะคะ มาดูแผลหลังจากเลเซอร์กัน สังเกตว่าแผลเรียบเนียนมากนะคะ มีใครเป็นไฝบ้าง ใครรักษาวิธีไหนยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ